ถึงตรอกตรวยห้วยพยูนจะหยุดร้อน เห็นแรดนอนอยู่ในดงให้สงสัย เรียกกันดูด้วยไม่รู้ว่าสัตว์ใด เห็นหน้าใหญ่อย่างจระเข้ตะคุกตัว บทกลอนในนิราศเมืองแกลงบทนี้ สุนทรภู่บรรยายถึงสภาพความรกชัฏของผืนป่าและสัตว์ป่า ซึ่งท่านได้พบเห็นระหว่างการเดินทางผ่านป่าตะวันออก เมื่อพุทธศักราช 2349 นับเป็นบันทึกบอกเล่าถึงอดีตความอุดมสมบูรณ์ของผืนป่าขนาดใหญ่ ตอนกลางภาคตะวันออกของประเทศ เมื่อกว่า 200 ปีมาแล้ว ป่าผืนนี้เดิมเรียกกันว่าป่าพนมสารคาม มีอาณาเขตติดต่อ 5 จังหวัด คือฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และสระแก้ว เป็นผืนป่าขนาดใหญ่ต่อเนื่องกับป่าในประเทศกัมพูชา ปัจจุบันเหลือพื้นที่อยู่เพียงประมาณ 1,300,000 ไร่ ครอบคลุมพื้นที่ป่าอนุรักษ์ 5 เขต คือเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาอ่างฤาไน เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาสอยดาว อุทยานแห่งชาติเขาคิชกูฏ อุทยานแห่งชาติเขาชะเมาเขาวง และอุทยานแห่งชาติเขา15ชั้น ด้วยลักษณะพื้นที่เป็นป่าลุ่มต่ำ เหมาะแก่การตั้งถิ่นฐานและการสร้างเส้นทางคมนาคม ป่ารอยต่อ 5 จังหวัด จึงถูกบุกรุกอย่างต่อเนื่อง และนับแต่พุทธศักราช 2530 การบุกรุกทางป่าใช้พื้นที่ รุนแรงถึงขั้นวิกฤต สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ ทรงห่วงใยปัญหาการสูญเสียป่าผืนนี้เป็นอย่างยิ่ง จึงมีพระราชดำริ ให้จัดทำโครงการอนุรักษ์ทรัพยากรป่าไม้และสัตว์ป่า ในพื้นที่ป่ารอยต่อ 5 จังหวัดภาคตะวันออก เป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ เมื่อพุทธศักราช 2536 มีการจัดทำแผนแม่บท บริหารจัดการพื้นที่ป่าอย่างเป็นระบบ เร่งอพยพชุมชนในพื้นที่อนุรักษ์ออกมาอยู่ในเขตพื้นที่พัฒนารอบนอก พร้อมจัดทำโครงการพัฒนาคุณภาพชีวิต สร้างรายได้เสริมด้วยงานเกษตรกรรม ปศุสัตว์ และงานศิลปาชีพ พระองค์ได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมราษฎรในพื้นที่ พระราชทานความช่วยเหลือ พร้อมทั้งทรงปลูกจิตสำนึกให้ชุมชนเหล่านั้นคำนึงถึงคุณประโยชน์ของการอยู่ร่วมกับป่า โดยไม่ทำลาย ในเวลาเดียวกัน การอนุรักษ์ความหลากหลายทางชีวภาพ ก็นับเป็นหัวใจของผืนป่าแห่งนี้ ด้วยเป็นแหล่งรวบรวมพันธุ์พืช พันธุ์สัตว์จำนวนมาก เช่นต้นพระเจ้าห้าพระองค์ และพืชหายาก เช่นกระเช้าสีดา เป็นต้น สัตว์ป่า เช่นกระทิง ช้างป่า วัวแดง จระเข้น้ำจืด จนถึงไก่ฟ้าพญาลอ ซึ่งพบมากที่สุดในป่าผืนนี้
ดีใจที่ทราบว่ายังมีช้างอีกตั้ง200เชือก
ณ วันนี้ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถยังทรงติดตาม และพระราชทานกำลังใจให้หน่วยงานต่างๆ ได้ร่วมกันฟื้นฟูอนุรักษ์ ป่าลุ่มต่ำผืนสุดท้ายของประเทศผืนนี้ ให้ยังคงรักษาแหล่งต้นน้ำของแม่น้ำบางปะกง แม่น้ำประจินบุรี และแม่น้ำประแส ให้ดำรงอยู่ต่อไป